เหนียว ข้าวเหนียว เหนียวเอ้ย เหนียวเหนียวจะเมินดิ เหนียวนั่งลงเหนียวชอบไปไล่แมวอ่ะเหนียวมองแมวมาดูข้าวเหนียวกันเร็ววันนี้มาดูข้าวเหนียวกินได้ป่ะข้าวเหนียวนี้กินได้ป่ะ กินข้าวเหนียว โพดไปไหนละ โพดโพดวิ่งเข้าป่ะ ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวฟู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 ใส่หน้ากากป่ะป้องกันโควิด โพดมานะโพดมาโพดมา มาดิ <laughs> พ่นมือนี่ เหนียวเหนียวจะจ้องไล่แมวอย่างเดียวเลยเดี๋ยวจับแมวมาให้วะ <laughs> ชอบไล่กัดกันครับอยู่ด้วยกันนะ ยังกัดกันอีก ไล่ไม่ถูกกันจริงๆนี่ดูเนี่ย ปอกคอครับไปไหมเนี่ย ไม่นะครับเนาะ พ่อไปทำอะไรลูก มาสาวสวยเร็วมานี่มา เข้าเฟรมหน่อยเร็ว สาวสวยสาวโพดสาวโพดจะต้องทำหน้าเศร้าๆตลอด <laughs> บรรยากาศแห้งๆอ่ะ มันบรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆเลย ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มาวันละนิดวันละหน่อยถ้าเข้าบ้านสวนก็วันละนิดวันละหน่อยนะพวกเนาะ วุ้มวุ้มวุ้มไหนดูสายตาเศร้าไปดิ ไหนหมาหน้าตาเศร้าหน้าตาเศร้า หน้าตาเศร้าโอเคครับผม บ๊ายบาย